ลินดาสวัสดีค่ะ
ค่ะ
กุ้งครับกุ้งลินดากินลวกกุ้งโอชาสวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีใหม่สวยๆครับ โอชาชอบกินผลไม้ครับ อันนี้พี่หมวยสวัสดีจ้า
แม่ไหวแม่
สวัสดีค่ะ
พี่หมวยทำอะไรครับผม
จากก้อยมะม่วง
แม่มันแอบกินกุ้ง
ก้อยมะม่วงให้บูมนะครับโอ้โหมะม่วง ผมอยากกินก็ม่วงวันนี้มันเป็นปวดต้นคอแล้วก็ปวดตานะพี่ๆพอดีอากาศมันเปลี่ยนนะครับแล้วก็จ้องคอมเยอะ แล้วก็เล่นโทรศัพท์เยอะก็เลยอยากจะกินของเปรี้ยวๆ ปกติก็ว่าจะไปเอาที่
แม่หมวยเมื่อกี้แม่มันแอบจ้องกินกุ้ง
อืมเหรอลูก
แม่จองกินกุ้งกับพี่หลาปะคือปกติบูมก็ว่าจะไปเอาที่นาแหละแต่ว่าทีนี้มันค่ำแล้วก็เลยไปซื้อที่ ห้างสีเขียวนะครับ ก้อยมะม่วง4หน่วยเลยครับพี่ๆมากินด้วยกันนะครับผม อยากกินอะไรพี่หมวยก็ทำให้กินนะครับ โอ้โห ใส่มือเลยก็ได้เด้อ ก้อยมะม่วงแม่นยาง โอชานี่จะชอบกินแบบว่าของ เป็นผลไม้ครับโอชาแบบจะสลับขั้วครับลินดาจะเป็นผู้ชายโอชาจะเป็นผู้หญิง <laughs> นี่
ผงนัวผงนัวผงนัว
ผงนัวนะครับน้ำตาลนิดเดียวพอดีบูมไม่
ค่ะน้ำตาลใส่แล้วนิดเดียว
คือช่วงนี้บูมอยู่ในสภาวะจำศีลนะครับ จำศีลก็คือบูม งดแอลงดแอลนะครับทีนี้มันก็คือ เวลาบูมดื่มบูมก็ดื่มยาวทีนี้เวลางดมันหักครับภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าหักดิบ มันก็จะมีอาการแบบว่า
แม่หมวยถ้าได้ยินเสียง
นอน
แมวมันบอกว่า
ไม่ค่อยหลับ
ก้อยแมวน่ะ
อืมค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะเป็นนะมันบอกเวลาดื่มดื่มดื่มมายาวปุ๊บแล้วก็หักดิบปุ๊บเลยมันจะกลายเป็นแบบว่า
เสียงแมวน่ารัก บัว
ปวดตาปวดข้อนอนบ่หลับมันสิแหม
พอบัวตะเกียบ
แต่เราไม่ได้อย่างนะแต่ว่ามันเป็นร่างกายตีกลับ
พอบัวตะเกียบถ้าได้ยินเสียงแมวบอกว่าแวก แมวบอกแมวแมวไอ้สิ
โอ้ยอะไรเนี่ยผลระหมดผลไม้
พ่อบัวฝากสื่อ
ขนมปัง
พ่อบัว
แกงหน่อไม้แม่ยายครับ
พ่อบัวหนูบหนูพ่อบัวหนูบอกแมวไว้สื่อ เพนกวินให้ สื่อเพนกวินตัวหน่อยก็สุด
เพนกวินนี่ยัง
นกเพนกวิน
นกเพนกวิน
อยากเลี้ยง
โอ้ยอยากเลี้ยงนกเพนกวินปัดทั่ว ขนาดปักรวยผู้เดียวกับปวดหัวแล้ว
เอาตัวหน่อยเด้อ พ่อบัวมึงเด้อถ้าสิตบยุงพ่อบัวพ่อบัว
ครับใส่ก็ได้ครับ
เดี๋ยว
พ่อบัวเบิ้งพ่อบัวเบิ้ง
นี่ยัง
ถ้าตบยุงตบยุงตาย
นี่ยังอะ
ตบยุงเล่น
ไปล้างมือเลย
โอซาเบิ้งโอซาฮะเมื่อกี้แม่มันจ่องเบิ้งโอซา
ล้างมือเลย ลินดาอิ่มไปลูก
ยัง เอาหนังขึ้น
ขอบคุณทุกคนที่รักโอชาลินดานะครับ ที่ดูแล ลูกๆบูมมาโดยตลอดนะครับ นี่ ก้อยมะม่วงครับ โอ้โห คือพี่หมวยจะค่อยๆหยอดนะครับ คือถ้าหยอดไว้เยอะอย่างเงี้ยพี่ๆมันเวลามันอันกินเขาเอาเวลาปล่อยไว้นานๆน้ำมันก็จะออกเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆหยอดนะครับเดี๋ยวมันจะนัวเลิก อู้น้ำลายแตก มากินด้วยกันนะครับพี่ๆ ทีนี้เราก็อยู่ที่บ้านเพราะว่าอากาศมันหนาวบูมไม่ไปไหนแล้วขี้เกียจแล้ว
เออนี่เห็นไหมคนยังไม่
ก็ไม่มีใครห้ามนะพี่ๆอยากไปก็ไปอยากดื่มก็ดื่มอยากเที่ยวก็เที่ยว แต่ จำศีลนะพอละ หนาวไหม ไปเบิ้งหมอลำกันสิไปเบิ้งแบบบ่มีความสุขเพราะว่ามันอากาศมันหนาวแห้งพี่น้องเอ๋ย
รู้สึกไม่คอว่ะ
พี่ๆมากินด้วยกันนะครับผม
ขออนุญาตชิมเด้อ
พอดีปะล่ะ
เดี๋ยว
มาตายเพราะมัน เขาเอาไปบ้าน
ขอ
พี่หมวยก็หั่นปลาหมึกไว้นะครับแล้วก็จะกินมาม่าใส่ปลาหมึกแล้วก็ แกงหน่อไม้ไม่ใหญ่
เอาร้านนัวนะเอาร้านนี้นะใส่นิดนึง
อันนี้ปลาร้ามาจากเมืองอุบลครับนี่ปลาร้าของแท้อุบลใส่ตอนเลยไม่ใส่ตอนไปแดงน้ำ อุ้ยกินแบบอ้าว
ใส่ตอนมันวะ
มันอย่าง เฮ้ยมีความสุขเลย
เขาบอกว่าหือ
ใครรักพ่อยกมือขึ้น
ถ้ารักแม่หมวยน้ำ
รักแม่หมวยน้ำ
แม่หมวยน้ำ
รักแม่หมวยน้ำ
รักแม่หมวย
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวมาเจอกันนะครับในไลฟ์สดนะครับโอ้โห โอ้มากินด้วยกันนะครับพี่ๆโอ้โหปลาแดกตอนโอ้โห สวัสดีครับ